เจ้าภาพยกพานขมาพร้อมกัน ขอขมา เออ จากขอไหว้ คุณพระบิดา เออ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 พระมารดานี้ ทั้งสองพระองค์เออเออเลี้ยงเรามา เออเออเออ เออ ต้นโตใหญ่ บูชาบิดา สุขเตเชเสติ บูชาพระมารดา ปริตาสุขเตเชเสติ
พ่อเดินไปเลยบอกแม่ลูก มาให้พ่อเลย ยื่นให้แม่ พ่อยื่นให้แม่นะ ไม่รู้กราบแล้วสามครั้ง
เออ
พ่อจับเลยจับเลยจับเลย
จากขอไหว้
จับแม่จับ
องค์พระพิฆเน
จับจับ
ศ เออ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 สำเร็จวิชา
ขอโหสิกรรมให้ลูกนะ
เพราะเป็นเทพ
อะไรที่ล่วงเกินด้วยเอาคำถามว่าทุกวันเนี่ย
เออ เออ ให้ยาลา
ขอพ่อกับแม่
เออเออ
แม่ด้วยอโหสิกรรม
เออ
ตั้งแต่ตั้งใจ
เออ
ตั้งแต่ทั้งชีวิต ขอให้แม่
สติปัญญา
ให้ลูกรับรู้
อย่าลืม
อย่าได้ต้องคำสาปอย่าได้ต้องคำแช่งขอให้ลูกหลุดขาดหลุดพ้น
ลูกจะไหว้เทวา องค์ศิวะนารายณ์
อะไรที่ค้างเก่า
ลูกจะไหว้เทวา พระพรหมศิวะนารายณ์ลูกนี้ประนมและก้มไหว้เออเออเออเพราะเป็นประธาน
อะไรที่ได้ทำแล้วล่วงเกินไม่ว่าเก่าว่าใหม่อดีตชาติชาติปัจจุบัน
ลูกจะไหว้นะคะ เออเออนังถิ่นฐาน ลูกจะไหว้นะคะ เออเออนักก็ถิ่นฐานจงพยายามเออเออเออพ่อปู่นาคา นาคราชจำพระตำหนักนี้